ดีอีเร่งโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งไอทีแมนปลุกพลังคนรุ่นใหม่สร้างงานโอกาสยกระดับกำลังคนดิจิทัลทั่วประเทศกดหัวใจให้หน่อยครับรัฐบาลโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเดินหน้าโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งไอทีแมนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะกำลังคนดิจิทัลในระดับอำเภอครับปัจจุบันเจ้าหน้าที่ดิจิทัลปฏิบัติงานครบทั้งแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอทั่วประเทศครับโดยมีหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์ดิจิทัลให้เข้าถึงทุกพื้นที่พร้อมจัดตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชนเพิ่มอีกห้าร้อยแห่งทำให้มีศูนย์รวมประมาณ สองพันสามร้อย แห่งทั่วประเทศซึ่งเจ้าหน้าที่ดิจิทัลครับจะทำหน้าที่ในการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ประสานงานกับภาครัฐและเอกชนให้คำปรึกษาด้านบริการดิจิทัลสำรวจการใช้งานในพื้นที่ส่งเสริมการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตสาธารณะและจัดฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะด้านเศรษฐกิจดิจิทัลผ่านช่องทางของกระทรวงดีอีโดยโครงการนี้ครับไม่เพียงแต่ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนแต่ยังวางรากฐานอนาคตดิจิทัลของประเทศเสริมสร้างความรู้เท่าทันสื่อลดปัญหาข่าวปลอมและภัยออนไลน์อย่างยั่งยืนพร้อมเดินสายจัดการอบรมในจังหวัดใหญ่ๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานนะครับกดติดตามและกดหัวใจให้หน่อยฮะ